บาทเท่านั้นพร้อมน้ำจิ้มแซ่บเวอร์ สามสิบบาทเท่านั้น หอยทอดเมืองสมุทรกระทะใหญ่สามสิบอร่อยจนหยุดไม่ได้ อร่อยติดใจราคาสบายกระเป๋าสามสิบบาทเชิญครับ หอยทอดเมืองสมุทรกระทะใหญ่ขายราคากันเองเพียงห่อละสามสิบบาทเท่านั้น หอยทอดเมืองสมุทรสามสิบบาทอร่อยกรอบนุ่มโดนใจเราคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีทำกันสดๆใหม่ๆราคาไม่แพงห่อละสามสิบบาทสามสิบบาทเท่านั้นพร้อมน้ำจิ้มแซ่บเวอร์ หอยทอดเมืองสมุทรกระทะใหญ่สามสิบทะเลสดมาแล้วเชิญครับพลาดแล้วจะเสียใจอร่อยง่ายๆเพียงห่อละสามสิบบาทเท่านั้น หอยทอดเมืองสมุทรกระทะใหญ่สามสิบอร่อยจนหยุดไม่ได้